มาหว่านแหกันน้องเมย์
ครับผม
เป็นฝนแรก ดูดิว่าเราจะได้ปลาไหม ไป
ไป
หว่านปากท่อแหปากท่อเล็กๆ
โอ้โห
แล้วแหที่ได้ไหมเขา นั่นไง
ติดปะ ลงไงล่ะทีเนี้ย
งานยาว
ติดต้นไม้อีก นั่นละ
ติดมีอีก
ไม่มีเลย
ไม่มีสักตัว
เอาไม่เอาอีกทีนึงตี้
ไปแล้ว ไปได้ยินเสียงแหก็ไปแล้ว ต้องไปหาพ่อใหม่ ไปกันต่อ
ไป Let's go
ตะเวนหาปลาครับ
ข้างใน ไม่ติดป่าเหรอ มีทีท่ามั้งไหมอ่ะ
ไม่ดิ้นเลย
เฮ้ย
ปลาขยงตัวนึง
ก็ยังดี
โดนแทงโคตรปวดเลยตอนนั้น ทุกทีแบบหวานเต็มแห่นะ ปลาดุกอะไรเงี้ย
ไม่มี
แต่ป่ามันยังทรงไม่สวนมาเดี๋ยวเราลองไปตรงนู้น
ดู
เฮ้ย
เฮ้ย
3 ตัวปลาหมอด้วย ถ้าเนี่ยเราได้ถ้าสมมติเราได้โคมมา3 ตัวนะ ถ้า100โคมมันก็ได้300 ตัวแหละ
ถูก เราจะเอาถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
ใช่ แต่ว่าปีหน้าดูได้ปะ
ไปใหม่ต่อไปครับ
อันนี้คาดว่าน้ำไหลแบบนี้เราคาดว่าน่าจะได้มากกว่า3 ตัวนะครับ ก็เรามีคนไม่ว่าแต่ว่าเราทีฝั่งนู้นไป
อ่า อุ้ย
บอด
ปลาโดด แจ๋ว
ทอดกรอบ ง่ายบอกแล้วอย่างเงี้ยได้เยอะ เป็นปลาน้อยไง ให้ซะเลย ซะเลย
เราเจออีกหมายหนึ่งแล้ว
อยู่ฝั่งโน้น เราต้องหวาน
จะถึงไหม
ข้ามฝั่งโน้น จะข้ามไหม เชือกเราสั้นด้วย
อืม เสียวกิ่งไม้จัง สาม ถึงอยู่
ได้แล้ว หลายตัวเลย
เอาขึ้นไม่ไหวซะมั้ง
เป็นไง
โห
เต็มแห
หอยมีหอยด้วย
นี่ติดอยู่ข้างบนอ่ะ อันนี้ปลาเป็นปลาแปบ
อืม
ปลาแปบ
คือ
ทอดใส่เกลือเป็นปลาแม่น้ำ เนี่ยปลาแปบ ใช้ขม
อันนี้มันคือปลาอะไรนะ
เขาเรียกปลาเก็ด
เอาไปทำอะไรอ่ะหรือว่าทอดกิน
ทอด ส่วนมากก็ถ้าแม่พี่จะ ปลาเห็ด
อ๋อ
ไปกันต่อ
ไป คุ้ม
คุ้ม
หมายนี้คุ้ม หมายต่อไป
อันนี้ก็น่าจะได้ปลานะแต่ได้อาจจะได้ไม่เยอะ แต่มีปลาขึ้นอยู่อะ
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อีกแล้ว
มันไซส์เดียวกันหมดเลยอ่ะ
นี่แหละปลาเก็ดตัวไซส์นี้แหละ มันจะเป็น free size ก็ดี ก็ดี
ที่เขาไปทำปลาร้าป่ะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ธรรมดา
อืม
มันชื่อปลากระจก
แต่เนื้อไก่จริง
ใส่ไป
ไม่ใช่
อีน่าทอดจะเอาไงวะ
นี่
เป็นโหลแล้วนะ
เกือบเกือบ เผลอๆถึง
อืม หลวงหอยโดนหินมั่ง
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ปลาขึ้นมานะ
เฮ้ เขาบอกเดี๋ยวทำให้ดู แล้วเขาก็ไม่บอกว่าเขาจะทำอะไร อ๋อ เข้าใจแล้วทุกคน อะไรอ่ะ ได้ได้ได้ ฮู้ เอาใช้ลูกก่อนใช้ลูกก่อน นี่ อืม อันนู้นก็มีปลาติดแล้วนะคะ โอ้
พอได้ ไป โอ้โห ติดเชือก
อืม
น่าจะได้แหละตัวสองตัว
ยังดีกว่าไม่ได้เลย
หรือไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> มาลุ้นกัน
แล้วจะขึ้นไม้อ่ะ
แก้ว
ไม่ถึงเข้ามา ไปกันต่อ ต้องไม่ติดบ้างแหละตวง
ตัวหนึ่งก็ยังดีอะ
ใช่
แต่น้ำมันไม่ใสเหมือนที่ตอนก่อนเลยอะ อุ้ย ไม่ใช่ตัวหนึ่งแล้ว
ปลาก็ดีเลยอ่ะ
อืม
ไปแกะปลากัน ฮึบ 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 มา ปลาแป๊บ ปลากระจก
ปลากระโดดอีกแล้ว เอาไปทำอะไรได้เนี่ย
ทอดกินได้
ทอดเหมือนกันนะ
มันบางทีบางที่นะเจอแต่ปลาแป๊บคือปลาแป๊บทั้งนั้นเลย แล้วก็เจอปลาอะไรวะ ปลาเนื้ออ่อนอ่ะที่มันขายตัว200-300
โห
บางทีก็เจอแบบเจอเลยหลายตัวเลยอ่ะ บางทีจะเจอปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลาหางแดงปลาหางแดงเลยเนี่ยเจอฝูงปลากระดี่อ่ะ ปลากระดี่ทั้งชุดเลย ส่วนมาก ไม่อยู่เป็นฝูงฝูง
หอยเป็นปะ
หอยเป็น หอยเป็นหรือเป็นหอย
เป็นนี่ เอาไปให้หนู เดี๋ยวเราจะเอาผลประกอบการไปให้พี่โรสกัน พี่โรส
เด็ดๆอยู่เลยตัวบดอะ พี่กินตัวใหญ่เป็นนะ
แล้วตัวเล็กเราอุตส่าห์หามา
โอ้โหทอดกรอบดีจังเลยนะดูไซส์ดิ ดูแล้วไม่น่าจะทอดเก่งหมดนะ ต้องชุบแป้งทอดเลย อันนี้เดี๋ยวเราเอาปลาไปล้างแล้วนะคะแล้วก็จะมาทำกับข้าวกัน